สิ่งนี้ไม่ได้เรียกว่าโลภนะ สิ่งนี้ไม่ได้เรียกว่าโลภนะ เพราะว่าการที่คุณเอากำลังจิตคุณเอาไปสร้างชีวิต แล้วการสร้างชีวิตนั้นน่ะคุณไม่ได้ไปเหยียบหัวใคร คุณต้องการให้ครอบครัวคุณดีขึ้นคุณต้องการมีเงินให้ลูกได้เรียนสูงขึ้น คุณไม่ได้ไปเหยียบใครคุณไม่ได้ไปทำร้ายใครมันไม่ได้เรียกว่าโลภ มันไม่ได้เรียกว่าโลภทุกคน ถ้าเส้นทางที่คุณเอากำลังจิตอะไปโฟกัส เฮ้ยฉันทำสิ่งนี้แล้วคนอื่นอะเขาชีวิตเปลี่ยนนะ ไม่ใช่ความโลภ ไม่ใช่ความโลภ อะไรก็ตามที่เราอะ ให้กับโลกอะ เดี๋ยวโลกเขาจะกลับมาให้เราเองทุกคน แล้วสิ่งเนี้ยไม่ได้เรียกว่าความโลภ ภาพ ต่างๆที่เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะ เราใช้กำลังจิตเราเพื่อให้เราอ่ะมีมีการโฟกัสเส้นทางงานของเราแล้วเราเดิน ไปตามที่เราคิดเอาไว้ แต่เราไม่ได้ไปเหยียบหัวใครเพื่อให้ได้ความสำเร็จนั้นมาสิ่งนั้นไม่ได้เรียกว่าโลภ หรือความฝันเราอันนี้อันนี้ของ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 พี่เซนเนาะ คือสิ่งที่มาแชร์เนี่ย สิ่งที่มาแชร์เนี่ย ถ้าใครนำไปปฏิบัติอะ ยังไงทุกคนก็เปลี่ยนในเรื่องสมาธินะ แล้วแล้วมีความมีความเชื่อว่าถ้าชีวิตเขาดีอะ ยังไงภาพที่เฮ้ยฉันฉัน manifest ไว้ล้านหนึ่ง ฉัน manifest ไว้ล้านหนึ่งแต่สิ่งที่ฉันให้กับโลกอะ ถ้าใครเอาไปทำแล้วเขาชีวิตเปลี่ยนอะเซนถึงจะได้นะ แต่ถ้ายังไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรเราก็ทำต่อไปเพราะว่าฉันเชื่อว่าการที่ฉันมาบอกให้คนคนหนึ่งอะ เฮ้ยเอาสมาธิมาช่วยนะในการสร้างชีวิตนะ คุณจะทำให้คุณอะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ จากที่คุณเคยรู้สึกว่าแบบ อิจฉาคนอื่นเปรียบเทียบกับคนอื่นกลายเป็นเราอะรู้สึกสมาธิทำให้เรามีความสุขทุกคนเรามีความสุขกับกับกับการเป็นเราแล้วเราเอาตัวเราที่เราไม่ได้เปรียบเทียบกับใครเอาตรงเนี้ยมาพัฒนา ถ้าทุกคนต่อยอดตรงนี้ได้อะ มันไม่ใช่ความโลภ มันไม่ใช่ความโลภ เราไม่ได้ไปตีหัวใครมา เออ เนาะอันนี้มีใครเก็ตไหมสวัสดีน้องบ๊อบบี้นะคะเข้ามาแล้วเคาะจอเข้าใจให้หน่อยนะ แล้วก็สวัสดีคุณ คุณอะไรเนี่ยสวัสดีนะคะก็อ่านชื่อผิด มีใครเก็ตไหม อันนี้มีใครเก็ตไหม จริงๆอ่ะเราเราไม่เคยหมดไฟนะทุกคน เราไม่เคยหมดไฟ แต่สิ่งที่เราทำอ่ะ เราทำไม่ตรงกับ กับกับศักยภาพของตัวเอง มันเลยรู้สึกว่าหมดไฟแต่ลองไปทำอะไรที่มันตรงกับศักยภาพเราเราจะทำได้แบบลืมวันลืมคืนไปเลย อันนั้นน่ะ คือไฟในตัวเรามันมีอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่ตรงคลื่นมันไม่ตรงกันแค่นั้นเอง เออเพราะเราอยู่ในโลกของพลังงานถ้าฟังดูว่ามันจับต้องไม่ได้พลังงานทุกคนในร่างกายมนุษย์อ่ะมันมัน ทับมันทับซ้อนไปด้วยอนุภาค อนุภาคต่างๆที่มันอยู่ในร่างกายเราอ่ะเขาทำงานแบบ เขาทำงานกันแบบ สั่นสะเทือนน่ะ เออ ทีเนี้ยถ้าแบบเรา อันนี้ไปทางวิทยาศาสตร์ถ้าเราไม่เชื่อถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยพลังงานมันจับต้องไม่ได้มันมีงานวิจัยงานวิจัยหนึ่งที่เขาเอากล้องส่องไปที่ผิวมนุษย์อ่ะ ก็ซ่อกล่องกล้องส่องลงไปลงไปอ่ะเจอกระดูกเจอน้ำเลือดน้ำเหลืองเจอจุลินทรีย์เจอ เซลล์ต่างๆลึกลงไปลึกลงไปเขาเจาะลงไปนะทุกคน เจาะลึกลงไปแล้วอ่ะเล็กสุดอ่ะคืออะตอมในร่างกายมนุษย์เนี่ย แล้วเจาะลึกลงไปลึกลงไปอีก ต่ำกว่าอะตอมทุกคนรู้ไหมคืออะไร เจาะไปลึกลึกกว่าอะตอมแล้วอ่ะทุกคนรู้ไหมเขาเจออะไร เขาเจอความว่าง มันไม่มีอะไรเลยมนุษย์คือพลังงาน ถ้าเอากล้องมาส่องทั่วร่างอาจจะเป็นแบบ จะเป็นแบบพวกจุลินทรีย์หรือเป็นอะไรไว้คือสีแดงสีส้มเต็มไปหมดร่างกายเราอ่ะมันเป็นพลังงานทุกคน ถ้ามองว่ามันจับต้องไม่ได้นะ เนี่ยวิทยาศาสตร์เขา เขาไอ้นั่นมาให้แล้วอ่ะ หรือแม้แต่มันเป็นอนุภาคใช่ไหมร่างกายเราเป็นอนุภาคใช่ไหมมันเกิดการสั่นสะเทือนสูงต่ำต่างกันน่ะ ทุกคนลองสังเกตทำไมคนนั้นจนทำไมคนนี้รวย ทำไมทำไมพ่อแม่เราเป็นแบบนึงเราเป็นแบบนึงทำไมเพื่อนเราเป็นแบบนึง มันเกิดการสั่นสะเทือนที่ไม่เท่ากันทุกคน ถ้าใครรวยนั่นหมายถึงการสั่นสะเทือนเขาอ่ะมันสูง แต่ถ้าใครใครแบบจนอ่ะเพราะเพราะพลังงานเขามันลบๆอ่ะมันเลยสั่นสะเทือนต่ำอ่ะเขาเจอแต่เรื่องไม่ดีอ่ะอย่างนั้นอ่ะคือ คือพลังงานเขาทำงานแบบแบบเห็นได้ชัดเลยนะ เออ อ่ะ ถ้าว่าจับต้องไม่ได้อีก อ่ะอันเนี้ย ทุกคนเคยดูข่าวไหม มันมีข่าวที่เพื่อนบ้านฆ่ากันตายอ่ะ ฆ่ากันตายจากอะไรรู้ป่ะ ฆ่ากันตายจากคำพูด อาจจะมีป้าข้างบ้านคนนึง ไปด่าเด็ก ไปด่าเด็กวัยรุ่น อยู่ข้างบ้านกันเอ้ยมึงอย่างนั้นด่าทุกวันทุกวันทุกวัน ถามว่าคำพูดป้านั้นน่ะใช่มีดใช่ปืนไหม แล้วเด็กมันถึงมาฆ่าเอา มันก็ไม่ใช่ เพราะอะไรเพราะคำพูดมันมีพลังมันเป็นพลังงานทุกคน ร่างกายเรา everything is energy ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก คือพลังงาน ทีเนี้ย ถ้าเรารู้จักเอามาใช้อะถ้าเรารู้จักที่จะเล่นแร่แปรธาตุอะ เราจะเหมือนเราโล้ไปตามคลื่น เหมือนเราเหมือนเรามีมีเรือใช่ไหมมันก็โอนอ่อนมันก็ไม่โค่นอ่ะมันก็ไปมันก็อ่อนไปมันเพราะเล่นแร่แปรธาตุ ไม่ใช่ว่า สมมุติว่าเราอ่ะเราใช้ชีวิตอยู่ๆมีคนมาด่าไหมมาด่าด่าด่าอุ้ยรับไม่ได้กูต้องด่ากลับ อันเนี้ยคือไม่ใช่โลกของพลังงาน อันเนี้ยไม่ใช่อันนี้คือโลกของ สาม ดี สาม ดี คือ การใช้ เอ่อระบบประสาทสัมผัสทั้งห้าในการดำเนินชีวิต คือโกรธเกลียดเครียดแค้นชิงชังคือ ได้ยินไม่ดีก็สมมุติว่าหูหูนี่เป็นระบบประสาท อัตโนมัติ อันหนึ่งใช่ไหมหูได้ยินมาได้ยินสิ่งไม่ดีใจร้อนใจไม่ชอบด่าออกไปอันเนี้ยคือวงจรของ สาม ดี ที่เป็นแบบ ที่เป็นแบบเขาใช้เขาเขาอยู่แบบวัตถุอะวัตวัตถุอะ เออ สาม ดี คือโลกของวัตถุคือเห็นตาเห็นหูได้ยิน อันนี้คือโลกของ สาม ดี หรือว่ามิติที่สาม แต่ถ้ามิติที่ห้าก็คือเป็นโลกของพลังงานที่เราพูดถึงนี่แหละโลกของพลังงานคืออะไรคือความเบาสบายความเบิกบานความ enjoy คือความรักคือรักความเมตตาคือรักที่ไร้เงื่อนไขอันนี้คือคือมิติที่ห้าหรือ ห้า ดี ถ้าเราไหล ไหลไปตามพลังงานอ่ะโดยไม่กัก โดยไม่กักพลังงานไว้อ่ะโดยไม่แบบว่าไม่ต่อต้านมันอ่ะเราเราจะไปเรื่อยๆทุกคนเหมือนเขาด่ามาเออช่างเขาเราก็ไป
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ